เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาแล้วที่เอ็มบัปเป้ โดนปาเต้แย่งไปครับ เอาแล้วอีโต้ มาเอาเอ็มบัปเป้ ชนเสาครับ แล้วเมสซี่ซ้ำเข้าไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ชิบหายแล้วทีม มาที่เซเมซิกัส ยิงอืมว้าวครับ ตอนนี้ทิมเบอร์ ทิมเบอร์ โอ้ติดปาเต้นะครับ ติดอยู่ ยังติดอยู่ยังมาไม่ได้แล้ว เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยิงอีกแล้ว ติด โอ้โห คาซิยัสยังพอจะได้อยู่นะครับ เสียเปรียบมากเลยเนี่ย เอ็มบัปเป้มาอีกแล้ว เอ็มบัปเป้ อือหือ ข้างบนมี มาร์ติเนสไม่ได้ครับ มีลุยโซอ่ามาร์ติเนสยิง เกือบครับ มาร์ติเนสยิงให้แรงกว่านี้นะส่งมาให้ปาเต้ยิงเลย ไม่ได้ครับ จะเสียบอลหรือเปล่า เอ็มบัปเป้กับเดโพแข่งวิ่งกัน เดโพ เดโพยังไงเดโพ จิบหายแล้วเอโต้โอ้เกือบไปแล้ว คาซิยัสวิ่งไปรับบอลได้ครับ หนึ่งศูนย์ครับ โดนนำไปก่อน ไปแล้วครับ มาที่กองเต้ครับ ให้กับมาร์ติเนส ไว้ที่เบคแคม เบคแคมมาถึงแล้วเมสซี่ยิงเลย เรียบร้อยครับ เมสซี่ครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่ง เอาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เบคแคม หลุดหรือเปล่าแล้ว เมสซี่จะวิ่งอีกแล้ว กองเต้ยังบอลมาได้ครับ แล้วใครขอบอล มาร์ติเนส มาร์ติเนส ไม่ได้ครับ เบคแคม เดโพ ชิบหายแล้ว ค่อยชั่วครับ เบคแคม มาที่เมสซี่แล้ว มาร์ติเนสหลุด ยิงกันไหมไม่ยิงครับ อืดดาโยรับดีมากครับ เดโพครับ แล้วข้างบนมีคริสเตียโนโรนัลโด ไม่ได้แหมเสียดาย หลุดอีกแล้วครับ เดโพ เดโพระยะนี้เดโพ ยิงอืม โยนออกมาแล้วพาเลน ล้ำหน้าไปครับจากที่ซิมิกัส ปาเต้ เบคแคม ทิมเบอร์ อ๋อยังได้อยู่ครับ กองเต้มาแล้วให้ฮาเลน คาเลนพลิกกลับ คาเลน คาเลนไม่ได้ โอ้จะได้ เบคแคม เอ้า ให้ฮาเลน ฮาเลน เอาแล้ว เอ็มบัปเป้ รอบสุดท้าย เอ็มบัปเป้เข้าหรือเปล่า โอ้ ทิมเบอร์ จบเกมครับ เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ ไปทางขวา เอาละครับ เอาแล้วจังหวะนี้ เล่นครับ ไปยิงลูกนี้ ยิงตรงๆไปเลยครับไม่สนอะไร ไปทางซ้ายครับ ที่เอ็มบัปเป้ เอาละครับ เอ็มบัปเป้ฮะคริสเตียโนโรนัลโด เข้าไปแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดนี่เมสซี่จะยิงขวาหรือยิงตรงๆ ไปทางขวาเนี่ยฮะ เอาละครับ โอซิลยิงยังไงฮะโอซิล ยิงตรงๆครับกองเต้ เบคแคมยิงยังไงครับ กัดได้จบแล้วครับโอ้โหอาร์เซนอล ชนะจนได้ครับกาซิยัสดีใจ แม่ เล่นมาถึงลูกโทษแล้วครับ ไม่มีต่อเวลา โอเคครับ ก็สำหรับแมตช์นี้ขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับไปละบ๊ายบายครับ